สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานนักล่าครับผมจากทีมท่องเที่ยวไทยเราอยู่ที่วัดพระประโทณเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
สวัสดีครับนักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถาน วันนี้เราจะพาไป วัดพระประโทณเจดีย์ จังหวัดนครปฐม ไปกันเลยครับ ไป พิกัดวัดพระประโทณเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยถ้าเราเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปนครปฐม วัดจะอยู่ขวามือ มีเจดีย์องค์สูงๆเลยนะครับ ก่อนพระปฐมเจดีย์นั่นเอง โดยวัดแห่งนี้จะมีเจดีย์โบราณตั้งแต่สมัยทวารวดี อายุนับพันปีเลยนะครับ เก่าแก่มากจริงๆ
ทีมงานนักล่าอยู่ที่วัดพระประโทณเจดีย์เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมวัดแห่งนี้ เป็นเจดีย์ทวารวดีขนาดใหญ่ ถ้าเราดูในองค์พระปฐมเจดีย์ก็จะคล้ายๆเจดีย์องค์นี้นะครับผม เป็นเจดีย์ทวารวดี ที่เก่าแก่ บรรจุธนานทองของพระบรมสารีริกธาตุองค์เดิมสมัยทวารวดี และก็บูรณะใหม่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือวิหารนะ พระประโทณเจดีย์ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเลย ได้เหลือได้พระอุโบสถนะ ว้าว สวยมากๆเลย อยู่ในวิหาร พระประโทน พระอุโบสถใบเสมาแดงเลยนะครับ สีแดงเหรอ สูงจริงๆยอดจุลปโทนเจดีย์ แล้วเราจะขึ้นไปด้านบนดูนะฮะ <laughs> สูงมากๆสูงจริงๆ ข้างในมีห้องด้วยนะอยู่ห้องหนึ่งนะด้านบนหนึ่งนะ โอ้
เปรียบเทียบกับวัดโขลงแล้วอันนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยนะฮะ ฐานใหญ่มากๆต้องไงดี อ่าฐานใหญ่มากๆ แม่มุมนี้สวยมากๆเลย ไม้ไม่ขึ้นด้วยนะ ว้าว ใหญ่มากๆเลยดูสิตึ๊บเลย มุมนี้ถ่ายคู่กับดอกไม้สวยมากๆเลยนะครับ อืม สวย สูงจริงๆ เจดีย์จุลปโทน พระพระประโทนนะครับ ตอนนี้ทีมงานนักล่าเราอยู่ที่วัดพระโทเจดีย์ เจดีย์จุลปโทนอยู่หลังเราเลยครับผมพระประโทน ใหญ่มาก ไม่ธรรมดาโอ้โหต้นไม้ต้นนี้ก็เข้าก็อย่างลงตัวเลย เข้ากันอย่างลงตัว สวย ไม่ธรรมดา ลมเย็นเย็น <laughs> ตั้งแต่ยุคทวารวดีเลยนะครับผมอายุเป็นพันๆปีเนาะ สร้างรุ่นเดียวกับพระปฐมเจดีย์นะครับ ดูจะทรงโทษทรงแล้วนะ อ่ามุมนี้งดงามจริงๆ ฐานเจดีย์ขนาดใหญ่เลยนะครับ วัดก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ หอระฆัง ตรงนู้นก็เป็นมณฑปอีก ใหญ่มากๆวัดนี้
ไปข้างในกัน
อ่าบันไดชันเหมือนกัน ต้องระมัดระวังก็ถือว่าชันแหละระดับที่ชัน สูงมากๆ เอ้ยอันนี้บ่ออะไร อืม ระวังด้วยนะ อะไรท่ออะไรเอ่ย ชั้นที่สองจะเป็นบันไดเหล็ก อ่ามีห้องห้องหนึ่งระวังต่อแฟนด้วยนะ จะขึ้นไปข้างในกันนะครับ จากบันไดเหล็กจะต่อต่อด้วยบันไดปูน เอาอันนี้ชันเข้าไปดัก เข้าไปใหญ่เลย เดี๋ยวจะมีอีเจดีอยู่ตรงหน้าตรงนู้นนะครับผมเราจะไปกัน ด้านหน้าของวิทยาลัยเทคนิค เย็น ลมเย็นเย็นข้างบน ชันเหมือนกันลองระมัดระวังตรงนี้ชันมากๆจับสองมือเลยนะ เผื่อพลาด ลมเย็นมากๆพระพุทธศีลธรรมศีลธรรม องค์พระอยู่ด้านหลังเราเนี่ยพระองค์พระ อยู่ด้านบนพระประโทนเจดีย์ ด้านในนะครับด้านใน องค์พระประโทนเจดีย์จะมีองค์พระอยู่ หลายองค์อยู่เหมือนกันนะฮะ ชันมากๆ ต้องเกาะอย่างดีเลยครับตรงเนี้ย เดี๋ยวเรา จะพักกันสักครู่นะครับผม ลมเย็นมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปเจดีย์ด้านหน้าเราตรงนี้นะครับผมตรงหน้าเทคนิคแล้วก็กลับไปวัด รู้สึกที่วัดธรรมศาลาแล้วไม่ได้ไปนานแล้วไปดูสร้างโบราณสถานนะครับ รู้สึกจะเริ่มบูรณะแล้วนะฮะบูรณะไปแล้ว ความวุ่นวายนะฮะของโลกุตระ กับโลกียะ โลกียะช่างวุ่นวายสู้โลกุตระไม่ได้เนาะ อ่าเมื่อกี้สับการแล้วแล้ว ไปจบกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันต่อสวัสดีครับ ไปแล้ว เจดีย์ข้างๆไว้ในเทคนิคนะเนี่ย จุลปโทนล้าง ชื่อว่าเจดีย์จุลปโทนที่ล้างเนี่ย อ๋อ เราจะจับที่ประตูนะครับ เจดีย์ที่อยู่ข้างวิทยาลัยเทคนิคนั่นเอง เจดีย์จุลปโทนแต่เป็นเจดีย์ล้างนะ อยู่ด้านข้างวิทยาลัยเทคนิค นครปฐม เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มากๆว้าวไปเลย ไปเลย ว้าว ใหญ่ ธรรมชาติแต่ก็กาลเวลาและธรรมชาติก็ทำลายไปนะอนิจจัง ต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่ง อ่า ยกที่ด้านบนด้วยนะ น่าจะกว้างอยู่สักสิบห้า สิบห้าเมตรได้นะ ดูจากลักษณะแล้ว ไปแล้วจ้าหมดเวลา ไปแล้วไปแล้ว พุทธวจนะวันนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวถึงพระสูตรที่ข้าพเจ้าได้ยินมา เรื่ององค์พระตถาคตเปรียบเสมือนการบอกทางไปพระนิพพาน เปรียบเสมือนเมื่อมีบุรุษมาถามทางไปเมืองราชคฤห์ พระตถาคตมีหน้าที่ชี้ทางไปเมืองราชคฤห์เท่านั้น ส่วนบุรุษนั้นจะไป เมืองราชคฤห์ตามที่พระตถาคต ชี้ไว้หรือเปล่า ก็แล้วแต่ บุรุษผู้นั้นนะครับ สาธุ สะสมสุตตะ เจริญทางโลกและทางธรรม มาสะสมสุตตะ ด้วยกันนะครับ